สวัสดีค่ะทุกคน คลิปที่ทุกคนรอคอยมาแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปชมการตกปลาแบบโบราณเช่นเคยค่ะ ทุกคนคะปีนี้มีหนองรถด่วนแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยไปตกปลาใช้เหยื่อเป็นหนอนรถด่วนค่ะคือจะบอกว่าคลิปนี้คือสนุกมากๆเลยค่ะ ทุกคนดูค่ะ ปลากินดีมาก และลำห้วยเนี้ยเรามาเป็นครั้งแรกนะ นี่ค่ะได้ปลาเยอะมากหลายชนิดเลยค่ะ
หลัก
โอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมวัสดุอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาวันนี้นะคะ สิ่งแรกคือรถด่วนค่ะ หรือว่าหนองไม้ไผ่ค่ะ อันนี้คือเราหามาเองนะคะ ไม่ได้ซื้อส่วนไม้เบ็ดปลานะคะ
ค่ะ
เราก็ทำจากธรรมชาติค่ะ ต้องตองสากขาวนะคะ เราไม่ใช้ตะขอเกี่ยวนะ เราก็เลยต้องทุบแบบนี้นะคะ ต้องทุบให้แตกเป็นเส้นๆค่ะ เพื่อจะนำไปมัดเหยื่อวิธีมัดเหยื่อก็ง่าย
ค่ะ
ๆ แบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบว่าทุกคนเคยตกปลาวิธีนี้กันไหมคะทุกคนต้องมัดกลางตัวนะ
นี่ค่ะ
ถ้าเรามัดที่หัวหรือว่าหางเนี่ยปลามากินเหยื่อมันก็จะหลุดไปได้ค่ะ
เวลา ทุกคน
คะอย่าเสียดายเหยื่อนะคะ หลายคนบอกว่าเหยื่อราคาแพงกว่าปลาหรือเปล่า หลายคนสงสัยก็เลยถามกันเข้ามานะคะ จริงๆ เหยื่อก็แพงค่ะ แต่ว่าปลาแบบนี้ก็แพงเหมือนกันนะคะ ไม่ได้หากันง่าย ๆ ค่ะ และที่สำคัญก็คือเราอยากกินปลาค่ะทุกคนไม่ได้อยากกินหนอนรถด่วนนะคะถ้าอยากกินรถด่วนเราก็ไปหาเองได้ค่ะคนบอกว่าเอาของแพงไปแลกกับของถูกยังไงดีอะทุกคนอยากจะบอกว่าปลาพวกนี้เป็นปลาธรรมชาติเป็นปลาที่หายากค่ะ
หลาย คือ ซึ่ง
และไม่มีขายในตลาดแน่นอน ทุกคนตกปลาวิธีนี้คือคุ้มมากนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราใช้เหยื่อนิดเดียวค่ะ แต่ได้ปลาเยอะเป็นกิโลนะคะ ทุกคนคะเหยื่อที่มัดไว้บนคันเบ็ดนะ แล้วก็สามารถตกได้ทั้งวันเลยนะคะ ตกทั้งวันอาจจะไม่ถึง1ขีด2ขีดค่ะทุกคน
แต่
ได้ปลาเป็นกิโลอ่ะลงกว่า2โลนะ คุ้มมากเลยค่ะทุกคน การตกปลาวิธีแบบโบราณคือเป็นอะไรที่แบบสนุกมากๆเลยค่ะ ตื่นเต้นทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้นนะคะ ทุกคนดูแล้วรับชมแล้วทุกคนเป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ เอาล่ะ อยากให้ทุกคนฟังเสียงน้ำบรรยากาศสดๆ ไปพร้อมกันนะคะ คลิปนี้รับชมแบบจุๆไปเลยค่ะ 10 นาทีค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปลานะคะ โอ้ นี่ โอ้ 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 โอ้อะไร โอ้ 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 โอ้ปลาน้ำหมึก ว้าวได้ตัวแล้วค่ะ ว้าว
รอบที่2ค่ะ
โอ้ ขี่แล้ว ขี่แล้ว
โอ้
นี่ โอ้ เห็นไหม โอ้ ขี่แล้ว ขี่แล้ว โอ้ นี่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะ โอ้ โอ้ หลุดไปแล้ว อันนี้จะเป็นการตกปลาแบบโบราณนะคะทุกคน
โอ้
โอ้โห หมันหมัน นี่ค่ะ ได้หลายตัวแล้วนะคะ
โอ้ โอ้โห
โอ้ นี่ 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 ได้แล้วค่ะ
โอ้โห โอ้โห
มาใต้ดูสาวดู
โอ้โห
โอ้ นี่ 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 โอ้ โห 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 โห
โอ้โห โอ้โห ได้ตัวใหญ่นะครับ
นี่ นี่ โอ้ นี่ นี่ ตกปลาแบบโบราณ สบายๆ แบบชิลๆ ค่ะ นั่งแบบนี้ค่ะทุกคน
โอ้โห ได้เลยครับ โอ้ ตัวที่สองแล้วครับ โอ้ ตัวที่สาม โอ้โห ตัวที่สี่ โอ้ ปลาก้างตัวใหญ่นะครับ
เรามาตกปลาตรงน้ำตกนะคะทุกคน
โอ้โห
นี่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 
โอ้โห
สองตัว โอ้โห
ได้สองตัวแล้ว
โอเคเว้ย อ้าว
โอ้โห หลุดไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับน้อง อย่างเงี้ยได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว
นี่นี่นี่ ปลาซิว ปลาซิว
ปลาซิว
เยอะมากครับพี่น้อง นี่นี่
เห็นไหม
มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่
ตอนนี้น้ำขุ่นนะจริงๆ เห็นตัวปลาด้วย โอ้ ได้อีกแล้วค่ะ นี่ โอ้โห ปลาซิวเยอะมาก โอ้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้
โอ้
หลุดไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ชิปเปอร์เลย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเลยนะ เอาเลยนะ โอ้โห ปลาซิว ปลาซิว ได้สามตัวแล้วครับ ปลาซิว
เยอะมาก
นี่ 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 ปลาคอ โอ้โห
โอ้ ได้แล้ว
โอ้
เยอะเนาะ
ได้เยอะเลย นี่ นี่ นี่
มาอีกแล้วเหรอ
มาแล้ว มาแล้ว นู่น
มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว
เอาแล้วนะ นี่ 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 ปลาซิว
กินรถด่วนดีมากเลยอะ กินเหยื่อดีค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในป่านะคะ ลำห้วยภูเขา ดูดิ
โอ้
โอ้ เห็น
โอ้ ได้หลายตัวแล้ว
ได้หลายตัวเลยเนี่ย เยอะมาก เนี่ย โอ้ นี่ได้ปลาแบบนี้นะคะ อันนี้ค่ะทุกคน มาดูใกล้ๆค่ะ อันนี้จะเป็นปลาค้อนะ แต่ว่าไม่มีลายนะคะ ลายทหารเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่มีลายด้วยค่ะ สวยๆนะ ลายทหารนะคะ นี่บางตัวก็ตัวใหญ่มากเลยนะ ใหญ่เท่านิ้วชี้นิ้วโป้งเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือปลาที่ เนี่ยได้ปลาซิวด้วยนะคะ นี่ปลาหลากหลายชนิดเลยค่ะ ได้ปลากั้นแล้วก็ปูด้วยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะทุกคน ได้เยอะแล้วนะคะ โอ้ โห โอ้โห นี่ค่ะทุกคน อันนี้ที่ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นปลาบู่นะคะ ปลาบู่ทราย หรือว่าปลาทราย ปลาค้อ เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลากั้งค่ะ
ทุกคนคะ วันนี้ก็ได้ประมาณ 1 โลกว่าๆ นะคะ เยอะมากเลยนี่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ โอเค ไปค่ะ